แชปเป้ชิแจน สวัสดีค่ะ วันนี้ช๊อปเปอร์และเฌอปรางก็มาแกะกล่องสุ่ม Baby Zonzon เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
Baby Zonzon ซีรีส์จะมี หก แบบแล้วก็ลุ้น หนึ่ง Secret มี Baby Unicorn Baby Lion Baby Summer Baby Daisy Baby Bussy Baby Teddy แล้วก็ Baby Secret มาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย
ว้าว แม่ มันมีหลายแบบด้วย มังกรใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่ที่สุดเลย มาโยกให้จะมาไม่ได้ โอ้โห
อ่า
อ้าววันนี้เรามาแกะ พวงกุญแจตุ๊กตา Baby Zonzon เป็นของ Cafe Amazon กล่องละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งบล็อกมีทั้งหมดหกกล่อง เดี๋ยวเราไปแกะกันไปดูกัน แต่วันนี้เรามีอุปกรณ์เพิ่มมาหนึ่งอย่างคือ ตาชั่ง นี่ เราจะมาชั่งกล่อง ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ มาก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อนเลย คนละสามกล่อง เริ่มที่ใครก่อน
แม่
ช๊อปเปอร์เลือกเฌอปราง
โอ้โห ของก็จะแบบ
ช๊อปเปอร์ เฌอปรางช๊อปเปอร์ เฌอปราง
ชื่อว่าแกก่อน
มา
ไม่รู้
เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันก่อน เฌอปรางชอบตัวไหนครับ เฌอปรางชอบตัวนี้ ตัวยูนิคอร์นอ่า baby unicorn พิปเปอร์ชอบตัวไหนครับ
ชอบคาปิบาร่า
ตัวนี้เป็น teddy ลูกเป็น baby teddy เป็นหมี
เป็นหมีลูก
อ่า เป็นหมี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันวันนี้จะได้ตัวซ้ำไหม และจะได้ตัวที่ชอบไหม อ่า เริ่มที่ใครก่อน ใครเปิดก่อน เฌอปรางเปิดก่อน อ่ะ เฌอปรางเปิดเลย อ่ะช่างก่อนสิ
ช่างช่างก่อนสิคะ
อ่ะ ต้องช่างก่อน
อ่าวาง
เท่าไหร่เอ่ย
สม
สองร้อยเจ็ดกรัม
มือ มือกระยาเลยน่ะ
อ่ากล่องของน้องฟางสองร้อยเจ็ดกรัม
สอง สองร้อยเจ็ดกรัม
เราลองแกะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แม่
ระวังขาด
มันต้องแกะซองด้วยนะ
ไม้ให้มา
มันจะมีซองด้วย
ปานดูการ์ดก่อนเดี๋ยวมันซ้ำให้ดูด้วยนะไม่มี เอาเหรอ
มีการ์ดไหมคะ
ไม่
อ้าว ไม่มีการ์ดด้วย อย่างงั้นงั้น
ไม่ไม้บอกไม่มี
งั้นคงต้องแกะแล้วแหละ
อ่า มาเดี๋ยวแกะซองกันเลย
ยูนิคอร์นไหมอุ๊ยเหมือนเห็นสีชมพู
ยูนิคอร์นเปล่า
สิงโตแน่เลย
ไม่ใช่
เห็นสีเหลือง
ใช่
ดึงออกมาสิ
อ่ะ
ก็เห็นก็เห็นเหมือนกัน มาให้ดู เห็นแล้ว
ปึ๊บ
อ้ายได้ตัวของพิปเปอร์
ได้ teddy
เป็นทำเหมือน ร้องไห้
เบ Baby Teddy อ่า
ตาร้องไห้ ตาร้องไห้
อ่าเดี๋ยวขอดูตัวของน้องปางหน่อยสิ
มันตาร้องไห้
อ่าตัวที่หนึ่งของน้องเฌอปรางได้ Baby Teddy นี่หน้าเป็นพลาสติก ตัวตุ๊กตาเป็นขน น่ารักเลย เป็นตัวหมี ดูข้างหลังหน่อยสิคะ หมุนหนึ่งรอบ นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ ตัวใหญ่มากเลย ไหนน้องเฌอปรางได้ตัวไหนคะ ตัวนี้ Baby Teddy
อ่า ตัวต่อตัวแรกของพี่ช๊อปเปอร์ชั่งเลย พี่ช๊อปเปอร์ชั่งก่อน
ไม่ใช่
เท่าไหร่สองร้อยสองร้อยเท่าไหร่
อย่าโดนสิครับ
สองร้อยหก
สองร้อยหกกรัม
เกือบเกือบได้ของ
ของน้องปางสองร้อยเจ็ด
เกือบได้ของ
อ่า
ใช่เกือบได้เกือบเกือบได้ของตัวแล้ว
อ่า เรามาแกะดูว่าจะได้ซ้ำไหม
อืม ลองแกะดูนะ
อือค่ะค่ะสามมาเยอะพ่อ
อืม
อ่า
เกือบเกือบ
อย่านะ อย่าซ้ำนะ
ใช่แล้ว จะซ้ำ เดี๋ยวนะ
ยูนิคอร์นไหม
เดี๋ยวตื่นเต้น ฮะ หุ่นยางป่ะเนี่ย เห็นเป็นสีฟ้า
อ่ะ เอาออกมาดูเลย
สิงโต
สิงโตน่ารักอ่ะ โอเค
อ่า อ่า ตัวที่หนึ่งของพี่ช๊อปเปอร์ได้ Baby Lion เป็นตัวสิงโตนี่เป็นตัวสิงโต ไหนหมุนดูข้างหลังหน่อยสิครับ นี่สิงโตข้างหลังเป็นแบบนี้ อ่าหมุนกลับมา เป็นตุ๊กตาผ้าเป็นขนเหมือนกัน ของพี่ช๊อปเปอร์ได้ตัวไหนครับ
ตัวนี้แก้ว
นี่ตัวนี้ Baby Lion นี่ของพี่ช๊อปเปอร์ได้ Baby Lion ตัวนี้ มาเราไปดูตัวที่สองของน้องเฌอปรางกันต่อเลย อ่ะขึ้นตาชั่งกี่กรัม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าแปดร้อยเก้าสิบแปดกรัม
โอ้ เบา
เบากว่าสองกล่องแรก
เบากว่า
อ่าแกะเลยค่ะ
ยูนิคอร์นไหมนะ แม่จะได้ยูนิคอร์นไหม
อืม
ไม่ให้ ไม่ให้เรียมก่อน นะแม่เอา ไม่รู้
ได้ตัวอะไรเอ่ย
เราแกะซองกัน เออแกะไม่ได้แล้ว โอ้
อืม
ตัวอะไรอะสีอะไรอะปัง พูดหน่อยสิไม่ ดูหน่อยก็ได้โอ้ยเห็นเป็นสีฟ้า
เฮ้ย ตัวอะไรเอ่ยเดซี่ป่ะ
โอ้ยต้นไม้
เดซี่ เบบี้เดซี่
Baby Daisy
แอะอยากแกะ
นี่ตัวที่สองของน้องเฌอปรางได้ Baby Daisy ใช่ไหมชื่อเดซี่ใช่ไหมอ่าเป็นดอกเดซี่ใช่ไหมตัวเนี้ย่
ใช ถูกต้องเป็นดอกเดซี่
อ่า เป็นตุ๊กตาผ้าเหมือนกัน เป็นพลาสติกแบบนุ่มๆขนๆนะ อ่าหมุนหนึ่งรอบ นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้ใส่หมวกอ่าหมุนกลับมา ใส่หมวกผ้ามีกิฟอยู่บนหัวด้วยกิฟ นี่กิฟบนหัว ของน้องเฌอปรางได้ตัวไหนครับ นี่ของน้องเฌอปรางได้ Baby Daisy ตัวนี้ อ่าไปกล่องที่สองของพี่ช๊อปเปอร์กันต่อเลยชั่งน้ำหนัก
เป็นไง
อ่า
อ่ะช่างเลย
สองร้อยสี่
สองร้อยสี่กรัม
เออ ไม่ซ้ำแน่นอน
อ่า
อ่ะเปิดเลย
เปิดเลยครับ
ค่อยๆค่อยๆ
แกะให้หน่อยเพื่อตัวมันขาด
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นใช่ ของมาจริงๆเลย
น่ารักอ่ะ
โอ้โหของบาง
ดู อ่ะอ่ะแกะแกะ
ยูนิคอร์นหนักกว่านี้
แกะแกะแกะพลาสติกออกลูกแกะพลาสติก
โอ้โห ของมาน่ารัก
แกะออกเลยโอเค อ่ะ
อ่าตัวที่สองของพี่ช๊อปเปอร์ได้ Baby Unicorn อ่าเป็นม้ายูนิคอร์น หมุนหนึ่งรอบสิครับ ข้างหลังผ้าขน หมุนกลับมา
โอ้โหได้คอจริงๆได้
ข้างหน้าเป็นเหมือนกันพลาสติกนุ่มๆอ่า
เป็นพลาสติก
ผ้าน่ารักเลยครับของพี่ช๊อปเปอร์ได้ตัวไหนครับ
ตีก่อน
ยูนิคอร์นตัวนี้ อ่าเข้าสู่กล่องที่สามแล้วยังไม่ได้ซ้ำเลยอ่ามาชั่งเลยกล่องที่สามของน้องเฌอปราง
ฮะ อุ๊ยสองร้อยสี่อ่ะ
สองร้อยสี่กรัม
เท่ากันเลยอ่ะ
เข้ากับยูนิคอร์นหรือได้ซ้ำ
สองร้อยสี่กรัม จะได้ซ้ำไหม
เท่า เท่ากับยูนิคอร์นเลยอ่ะ
อ่า
ได้ซ้ำป่ะเนี่ย
ไม่มีการ์ดด้วยเราต้องแกะสินะใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถ้าซ้ำไปตัวนึงก็ ขาดไปสองตัวดิเด็กอะ
อ่ะลองลองลุ้นดูก่อนลองลุ้นดูก่อน
กับ ว้าว เออ สีอะไร เฮ้ยพึ่ง เพิ่งเก่งได้
ได้ตัวหน้ากล่อง
ได้ผึ้ง
ได้ตัวพึ่ง
คือไม่ เกิดกระซับเมื่อกี้เปิ้ลเห็นเห็นหูอะหูพึ่งว่าแล้วเขียวขึ้นเกิดกระซับ
หรือ มาเท่ากัน
นี่ตัวที่สามของน้องเฌอปรางกล่องสุดท้ายละอ่าไม่ได้ซ้ำด้วยได้ Baby Bussy เป็นตัวผึ้งอ่าหมุนหนึ่งรอบสิครับ
ค่ะ
ครับนี่มีปีกผึ้งปีกผึ้งอ่าเป็นผ้าเอาหมุนกลับมา
ปีปีปี ปีไปแล้วยืนไม่ได้
หมุนกลับมาค่ะ
น่ารักพึ่งก็น่ารัก
นี่ผึ้ง น่ารักเลย
อืม มีปีกด้วย
ของน้องเฌอปรางได้ตัวไหนครับ
ขอบพึ่ง
ขอบพึ่ง Baby บัสซี่
ขอบพึ่ง
มากล่องสุดท้ายของพี่ช๊อปเปอร์ จะได้ซ้ำไหมนะ จะได้ secret ไหมนะ
ตอนนี้ลุ้น Secret กับ Summer
นี่เป็น
กี่กี่กี่กรัม
สอง สองร้อยยี่สิบเท่าไหร่
ร้อย หลาเอ้ย
สองร้อยยังไม่นิ่ง
สองร้อยยี่สิบสามกรัม
สองร้อยยี่สิบสามกรัม โอ
อ่า
้ ห่วงยางแน่นอน
อ่ะเปิดเลยครับ
ลองเปิดดู ห่วงยางแน่นอน อ่ะ เพราะห่วงยางน่าจะหนัก
ใช่ มีผลยางแน่นอน
ไม่ซ้ำ
ค่ะ
มั่นใจแล้วว่าเราไม่ได้ซ้ำ
ดูจริงด้วยเนี่ยจริงด้วย
ใช่ไหม
เห็นมันตานี่
เห็นแว่นตา
นี่ไงมันตา เปิดตาไม่ได้
แอ
อืม
เย้
ะ
ได้ถุงยางแล้ว เฮ้ยน่ารักนะเนี่ย
น่ารักตัวนี้ก็น่ารัก
ตัวที่สามของพี่ช๊อปเปอร์ได้ Baby Summer นี่มีห่วงยางมีถือแก้วกาแฟด้วยใส่แว่น หน้าเหมือนกันหมดทุกตัว เป็นพลาสติกนุ่มๆ เป็นขน อ่าในหมุนข้างหลังหนึ่งรอบสิครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้ หมุนกลับมา ของพี่ช๊อปเปอร์ได้ตัวไหนครับ นี่ของพี่ช๊อปเปอร์ได้ Baby Summer ตัวนี้ อ้าว วันนี้เราแกะ Baby Zonzon ครบแล้วหกกล่อง ได้ไม่ซ้ำเลย อ่า โชคดีหน่อยได้ เราได้ไม่ซ้ำแต่โ
โชคดีมาก
เหลือสี่เขต
ชคดีไม่สุด ไม่ได้ secret อ่า
เหลือได้ทุนยาแล้ว
อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกชื่ออะไรนะ อ่า ไป ตัวแรก
Baby Teddy
Baby Teddy
อ่า ต่อมาเป็น Baby Unicorn
Baby Unicorn
อ่า Baby Lion
Baby Lion
Baby Bussy
บัฟฟี่
และแล้วก็ Baby Ted Baby Daisy
Baby Daisy อ่า
แล้วก็เป็น Baby Summer
Baby Summer อ่า หกตัว ได้ครบหมดเลยหกตัว
อ้อยยังชั่วหน่อย
อ่า น้องปางชอบตัวไหนคะ ปางชอบตัวยูนิคอร์นนี่ Baby Unicorn พี่ช๊อปเปอร์ชอบตัวไหนครับ พี่ช๊อปเปอร์ชอบตัวหมี Baby
ตลก
Teddy อ่า
สำหรับวันนี้ช๊อปเปอร์และเฌอปรางขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กับน้องช๊อปเปอร์และเฌอปรางด้วยนะคะ บ๊ายบาย